นึกอยากกินอีหยังแซ่บๆก็ต้องมาตำกันหน่อย ผู้ใดมาพิษณุโลกก็ห้ามพลาดด้วยค่ะกับร้านนี้ เห็นในรีวิวเพราะเขาบอกว่ามียำ ยี่สิบห้า บาท ฉันก็ตาลุกวาวเลยค่ะ เพราะว่าเห็นว่ามันถูกยำอีหยัง ยี่สิบห้า บาทก็ต้องมาลองให้เห็นกับตา เห็นในรีวิวเป็นตาแซบตาแซบบรรยากาศร้านก็จัดร้านได้ดีเลยค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆ บรรยากาศภายในร้านก็ร่มรื่นเย็นสบาย มาเบิ่งเมนูดูมีอีหยังแด signature ของร้านคือยำ ยี่สิบห้า บาทแล้ว ก็ยังมีรายการอาหารอื่นๆอีกเด้อบอกเลยค่ะ ว่าราคาเป็นกันเองมาก ร้านนี้มีชื่อว่าตะเกียงบ้านสวนบ้านคลอง แค่เปิดเมนูมาก็น้ำลายไหลแล้วค่ะ เมนูก็สิเป็นแบบพวกต้มยำอาหารป่าแล้วก็อาหารอีสาน แต่ว่าที่โดดเด่นคือเป็น signature ของร้านคือเป็นพวกยำ ยี่สิบห้า บาท ออเดอร์อาหารก็สะดวกโดยให้ลูกค้าสั่งในบิลแต่ละโต๊ะเลยดิฉันก็มาย่างเลาะถ่ายรูปก่อนค่ะ ร้านนี้บ่ค่อยใหญ่แต่ว่าบรรยากาศเป็นธรรมชาติธรรมชาติ ร้านนี้อยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลพิษณุโลกค่ะได้มาเที่ยวเซ็นทรัลก็สามารถมาแวะได้เลย นอกจากมีอาหารแล้วก็ยังมีเครื่องดื่มสมุนไพรพร้อม ด้วยความที่เป็นคนมักถ่ายรูปพอเห็นไดไอซ์ในน้ำตกแบบมินิมอลแบบนี้ก็คิดเลยว่าอยากมีบ้านสวนแบบนี้เลย มีธารน้ำตกน้อยๆเอาไว้พักผ่อนยามวันว่างก็อากาศฮ้อนๆก็เลยจัดน้ำมาเลยสองแก้วเป็นน้ำกระเจี๊ยบและน้ำเก๊กฮวย มาแล้วค่ะยำของเราทุกอย่าง ยี่สิบห้า บาท แต่บ่อยากจะเชื่อเลยว่ามัน ยี่สิบห้า บาทเพราะว่าได้หลายๆเมนูยำที่มีสารพัดยำเลยค่ะ ที่ผู้สาวเว้าเลยสั่งมานี่ก็สิเป็นยำเล็บมือนางยำหอยแครงแล้วก็มีข้าวปุ้นพร้อมค่ะข้าวปุ้นหรือว่าขนมเส้นนั่นเอง มียำปลาหมึกตำข้าวโพดยำกุ้งสดคือบอกเลยว่าอันบ่มาเห็นด้วยตัวเองนะสิบ่เชื่อเลยว่าทุกอย่าง ยี่สิบห้า บาท ร้านนี้สิปรุงน้ำยำแบบสำเร็จไว้เลยค่ะ เท่าที่กินเบิ่งแต่ละเมนูรสชาติที่คล้ายๆกันแตกต่างกันที่วัตถุดิบผู้ใดเคยมาร้านนี้แล้วก็คอมเมนต์มาบอกได้เด้อว่ารสชาติคือกันบ่ราคาดีบรรยากาศเป็นตามา เด็กเสิร์ฟก็ให้บริการดีหม้องจอดรถก็กว้างขวางเลยค่ะ และอีฉันก็ติดใจเมนูนี้อีกเมนูหนึ่งหมูทอดคลุกฝุ่นแซ่บแซ่บค่ะ รสชาติกรอบกลมกล่อมกินไปก็จำสูตรไปว่าสิไปเฮ็ดกินเองอยู่บ้านแต่บ่รู้ว่าสิแซ่บคือทางร้านบ่มียำแซลมอนพร้อมเด้อค่ะ แต่ว่าสิอีกราคาหนึงผู้ใดสิมาลองเด้อสิเฮ็ดแผนที่ไว้ให้เด้อยำยี่สิบห้าบาท มาลองกันนะคะ